ทดสอบครับ นี่เป็นสวัสดีนะครับ ต้นน้ำด้วยนะฮะ ฝากแชร์นะครับ ลองโปรแกรมใหม่นะครับ เออนะครับ <coughs> เดี๋ยวแชร์แป๊บนึงฮะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับคุณพัฒนานะฮะ ก็ไม่มีอะไรเลย อันนี้มาเทสระบบเฉยๆนะครับ ฝากแชร์นะครับ โอเค เสียงชัดนะฮะ มา นี่เป็นเอ่อเครื่องโปรแกรมไลฟ์ตัวใหม่นะครับ ของฝั่งคนที่เป็น iOS นะครับ ผมใช้เครื่อง Mac หรือ MacBook นะครับ ก็อยากจะมารีวิวดูนะครับว่าโปรแกรมนี้มันดีขนาดไหนนะครับในการไลฟ์ เพราะก่อนหน้านี้เนี่ยเคยใช้ โอ บี เอส นะครับ แต่มีความรู้สึกว่า โอ บี เอส เนี่ยเอ่อมันเสถียรนะครับ ไปไปฟังจากฝรั่งมานะครับว่า โอ บี เอส เนี่ยมันจะเสถียรกับ Google มากกว่านะครับ กับทางฝั่งของ Microsoft มากกว่านะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมไลฟ์สอนตัวแทนอะไรแบบนี้นะฮะ ก็จะใช้ Wirecast เป็นหลัก ซึ่ง Wirecast ที่ผมใช้เนี่ยมันดันเป็นโปรแกรมที่แฮกมา เพราะว่ามันแพงมากนะครับ ล่าสุดก็ดูในคลิปไปเรื่อยๆ ว่างๆนะครับ work at home work from home นะฮะ ก็เลยไปเลือกดู เอ๊ะว่ามันมีโปรแกรมอะไรที่จะไลฟ์ดีๆในช่วงนี้ ก็ปรากฏว่ามีคนแนะนำนะครับ แนะนำตัวนี้นะครับ ชื่อว่า Ecamm Live นะครับ Ecamm Live เดี๋ยวผมเลื่อนไอ้ตัวโลโก้ผมหน่อยนะ ตามติดชีวิตบอสเนี่ยมันติดหน้านี้เกินไปแวบนะฮะ อ่ะ โอเค ไม่แน่ใจมาหรือยังนะฮะ นะครับ Ecamm Live นะครับ ดีมากเลยนะครับ เพราะเขาบอกว่ามันสร้างมาเพื่อใช้งานกับกลุ่มเครื่องมือของ iOS นะครับ ก็เลยลองฮะ นี่คือโปรแกรม Live นะครับ มุมซ้ายมือของทุกท่านนะครับ มีโลโก้ผมอยู่นะครับ แล้วก็มี คิว อาร์ Code ของ ไลน์ แอด วันนี้แจกฟรีนะครับ e-book นะครับ Online Personal Branding นะครับ สร้างตัวตนจนโลกตะลึงนะครับ อีบุ๊กหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยว เติมให้ดู มีไหมเนาะนะฮะ อีบุ๊กผมหน้าตาเป็นยังไง เดี๋ยวนะฮะเนี่ยครับพอมันเป็น iOS แล้วมันสะดวกมาก คือผมใช้ตระกูล Mac Apple เนี่ยเกือบทั้งเซตเลยนะครับมี iPad Gen เจ็ด นะครับ มีเอ่อ iPhone นะครับ แล้วก็มีเนี่ยแหละ iMac ที่ใช้ไลฟ์อยู่นี่แหละ คือมันเสถียรมาก นะครับสำหรับค่าย iOS นะครับ จริงๆ นะครับ เดี๋ยวจะลองนะครับ เดี๋ยวจะลองส่งรูปนะครับนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทุกท่านดูหน้าปกนะครับ หน้าปกหนังสือของผมนะฮะ อีบุ๊กนะครับ เล่มที่แจกแล้วแบบโอ้โห เป็นที่ต้องการของตลาดมากๆเลยนะครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ เนี่ยอยากส่งไฟล์ AirDrop ครับแป๊บเดียว นะครับ AirDrop ได้เลยนะครับ สมมุติสำหรับครูโค้ชทั้งหลายนะครับ ที่คุณทำงานแล้วต้องสอนนักเรียนเนี่ยนะครับ คือมันแบบมันสุดยอดมากๆผมอยากจะบอกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูฟังก์ชันของมันนะฮะ ไลฟ์นี้ไม่มีอะไรซีเรียสเลยนะครับ ชิลๆมาเจอกันเพราะว่าห่างหายกันไปนานแล้วนะครับ ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะฮะ แล้วก็ถือโอกาสมาแจก อีบุ๊กออนไลน์ Personal Branding สำหรับคนที่ ยังไม่ได้ อีบุ๊กเล่มนี้ด้วยนะครับ ยังไม่ได้ อีบุ๊กเล่มนี้ด้วย เดี๋ยวให้ดูหน้าตา อีบุ๊กนะฮะ นี่ผมเพิ่งอัปโหลดรูปลงมานะ นะครับ แล้วผมก็ลากมันมาใส่เลยนะครับ เดี๋ยวนะฮะ โอ้นี่ไงครับ อุ้ย จะใหญ่ไปไหนฮะ นี่คือ อีบุ๊กของผมครับที่ผมจะแจกเห็นไหมฮะ นี่คือผม AirDrop เข้ามาเลยนะ นะครับ นี่อยู่มุมขวานะครับ วันนี้แจกฟรีนะครับ แจกฟรี ต้องบอกว่านี่ทำสดๆนะครับ นี่ทำสดๆเลยนะครับ AirDrop รูปจาก iPhone เข้า iMac นะครับ แล้วก็ลากรูปมาไว้หน้าจอให้ทุกท่านเห็นแบบนี้เลยนะครับโหต้องบอกว่า หลงรัก แต่ใช้ฟรีเนี่ยมัน trial แค่ประมาณ สิบห้า วันนะครับ คือใช้ฟรี สิบห้า วันหลังจากนั้นเนี่ยต่อเดือนเนี่ยเดือนละแค่ประมาณแบบ ยี่สิบห้า เหรียญนะคือประมาณ เจ็ดแปดร้อย บาท ก็เท่าๆกับเราซื้อ ไลน์ ไลน์ แอดนั่นแหละ ไลน์ Official Account นะครับ เพราะว่าวันนั้นเดี๋ยวผมซื้อแน่นอน เพราะผมว่ามันคุ้มนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนนี้โอ้โห หน้าจอผมเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ ที่สำคัญครับ เดี๋ยวผมกำลังจะสอนในคอร์สนะครับ สิบเจ็ด วิชามาร เนื้อหาสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของการปิดการขายนะครับ เรื่องของการใส่ story ให้สินค้านะครับ Storytelling ซึ่งผมเตรียมการอะไรไว้บ้างนะครับ ผมจะใช้โปรแกรมนี้แหละในการไลฟ์นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความสุดยอดของมันนะฮะ นี่ครับ แป๊บหนึ่งนะฮะ นี่ ผมทำขึ้นมาหน้าจอแบบนี้แล้วผมก็สามารถสอนทุกคนได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับนะฮะ นี่เห็นไหมฮะ สวัสดีครับ พูดถึงความ delay delay พอๆกับ delay พอๆกับ โอ บี เอส เลยเล็กน้อยประมาณ สามถึงสี่ วินาทีนะครับ หลังจากที่ผมพูดไปแล้วเนี่ยภาพมันเพิ่งไปเกิดนะครับ ภาพมันเพิ่งไปเกิด แต่ว่ามันโอเคมากๆเลยผมอยากจะบอกมันโคตรโอเคนะครับโคตรโอเคเลยนะครับ สุดๆจริงๆนะฮะนี่เป็นอีกหนึ่งแอปพลิเคชันนะครับ เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับสำหรับเทรนเนอร์ครูโค้ชนะครับทั้งหลายแหล่เลยที่อยากจะสอนนักเรียนนะครับจากที่บ้านนะครับ training ตัวแทนกันจากที่บ้านนะครับแล้วมีเครื่องมือดีๆแบบนี้สำหรับค่าย iOS นะครับตระกูล Mac ทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็น iMac ถ้าเป็นถ้าเป็น MacBook เนี่ยแนะนำเป็น MacBook Pro ขึ้นไป ผมมี MacBook Air หนึ่งตัว ใส่แล้วมันเหนื่อยมันหนืดมันหน่วงนะครับ MacBook Air ไม่น่าจะเอาโปรแกรมนี้อยู่นะครับเป็นโปรแกรม license นะครับที่ไม่ได้แพงมากเลย จ่ายต่อเดือนแค่เดือนละประมาณเจ็ดร้อยประมาณนี้ครับเหมือนเราซื้อ ไลน์ ไอ ดี ครับ ไลน์ แอดเราก็ซื้อโปรโมชั่นนะครับเหมือนทำการตลาดเดือนละเจ็ดร้อยถ้ามาสอนทุกวันแบบนี้ผมเชื่อว่ายังไงเราก็มีตัวแทนเยอะแยะมากมายแน่นอนนะครับต้องบอกว่าสุดจริงๆนะครับ test แล้วก็ตั้งระบบมานะครับวันนี้ก็เลยมาลองให้ทุกท่านดูที่สำคัญอันนี้ผมจะลองนะได้ข่าวว่าได้ข่าวว่าเขาแบบเอาคอมเมนต์ขึ้นหน้าจอได้ด้วยอย่างเงี้ยสมมุติสมมุตินะสมมุติสมมุตินะครับสมมุตินะฮะอุ้ยทำยังไงเนาะอ๋อไม่ใช่นะเราได้หลายคนไหมครับโปรแกรมนี้เชิญด้วยได้ไหมครับใช้ iPad ได้ไหมคะโทรศัพท์ได้ไหมคะไม่น่าได้ครับน่าจะต้องเป็นคอมพิวเตอร์นะฮะนะครับไม่น่าได้สมมุตินะครับสมมุติว่าผมผมเนี่ยดูนะเดี๋ยวผมเลือกมาฟึบนี่เห็นไหมผมเอาคอมเมนต์ของลูกค้าผมเอาคอมเมนต์ของของใครเนี่ยเข้ามาใส่ในนี้ได้เลยนะครับนี่ครับลากขึ้นมาต่อกันแบบนี้ได้เลยนะครับสวัสดีพี่ขวัญสวัสดีคุณต้นน้ำอย่างเงี้ยผมก็ทักนะครับได้เลยอ่ะนี่แฟบอ่ะสวัสดีแม่ออยนะครับเนื่องจากแม่ออยทักว่าบอสสุดหล่อนะครับผมก็เลยเอาคอมเมนต์แม่ออยขึ้นมาโชว์นะฮะโอ้โหต้องบอกว่าอลังการดาวล้านดวงมากๆแอปพลิเคชันนี้นะครับโปรแกรมนี้สุดจริงๆนะฮะโปรแกรมนี้สุดจริงๆคือหลงรักเลยนะครับไม่อยากจะบอกว่าหลงรักตั้งแต่แรกพบนี่เป็นการใช้ครั้งแรกของผมนะครับนี่เป็นการใช้ครั้งแรกของผมนะครับสุดยอดมากๆครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่านะครับตัวแทนของผมที่ดูอยู่นะฮะหรือใครก็ตามที่สนใจนะครับคอร์สสิบเจ็ดวิชามารนะครับภาคสุดท้ายจะได้เรียนเรื่อง personal branding การสร้างแบรนด์บนโลกออนไลน์ได้เรียนเรื่องการปิดการขายเทคนิคการเล่าเรื่องเล่าเรื่องใส่สินค้ายังไงให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อคุณจะได้เรียนกับโปรแกรมนี้จากผมผมจะเขียนบทเรียนสอนผ่านหน้าจอ iPad ผมจะมีสไลด์โชว์หรือแม้กระทั่งผมจะมีวิดีโอเนี่ยสามารถเอาขึ้นจอนี้ให้ทุกท่านดูได้ด้วยเพราะนั้นใครใครอยากจะ ได้โปรแกรมนี้นะครับผมก็คือถ้าผมไม่ไม่ได้ทำก่อนผมจะไม่มาคือ โอ บี เอส ก็เคยใช้แล้ว Wirecast ก็เคยใช้มาแล้วต้องบอกว่า Ecamm Live เดี๋ยวซื้อโปรโปรแน่นอนผมซื้อแน่นอนเดือนละเจ็ดร้อยเนี่ยผมซื้อแน่นอนเพราะผมเชื่อว่าผมได้ใช้ประโยชน์จากมันแบบ เกินเดือนละเจ็ดร้อยแน่ๆสอนตัวแทนหลากหลายพันคนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวก็จะมีเนื้อหาสาระดีๆนะครับหรือแม้กระทั่งขายของครับโอ้โหสุดจริงๆฮะ อ่ะนะครับ นึกถึงเอาวันนี้มีกิจกรรมมาเล่นนะครับทุกท่านครับกดแชร์ไลฟ์นี้นะครับ กดแชร์ไลฟ์นี้ แล้วเดี๋ยว add ไลน์มาอยู่มุมซ้ายมือของทุกท่านนะครับที่เป็น คิว อาร์ Code เอาโทรศัพท์ขึ้นมาสแกน add ไลน์มาได้เลยนี่คือ Line Official ของผมนะครับ แล้วทักมาแล้วพิมพ์คำว่า e-book สร้างตัวตนอะไรก็ได้เดี๋ยวผมจะส่ง e-book เล่มนี้ที่โชว์อยู่หน้าจอไปให้ดู กลั่นจากประสบการณ์ทั้งหมดนะครับในการทำ branding บนโลกออนไลน์มานะครับจากการเป็น consult brand จากการลุยสนามตัวแทนสร้างทีมตัวแทนจริงแล้วก็เป็นครูเป็นโค้ชสอนเทคนิคการทำการตลาดออนไลน์ ผ่าน โซเชียลมีเดียแบบนี้นะครับ สร้างตนจนโลกตะลึงสร้างตัวตนให้มีผลลัพธ์ขายของได้เป็นแสนเป็นล้านทำยังไงนะครับ add ไลน์สแกน คิว อาร์ Code ด้านข้างมานะครับแล้วพิมพ์ e-book นะครับเดี๋ยวผมจะทยอยส่งให้ทุกคน มีกิจกรรมมาให้เล่นนะครับมีกิจกรรมมาให้เล่น ถ้าคิดถึง บอสโอม คุณคิดถึงอะไรขอคำจำกัดความของบอสโอมหน่อยแล้วพิมพ์มาของใครเจ๋งๆแจ๋วๆเดี๋ยวผมจะเอาคอมเมนต์ขึ้นหน้าจออุ้ยตอนนี้กำลังสนุกมากนะครับคิดดูสิครับถ้าเขาถ้าเราเอาโปรแกรมนี้ไปไลฟ์ขายของนะครับ แล้วแบบลูกค้าคนนี้ทักมา F ล่ะคะแล้วเราดึงโอ้โหนะฮะดึงคอมเมนต์ขึ้นมานี่คือแบบ เทพเลยนะครับสุดยอดมากเลยเป็นเป็นแบบ ชัดแจ๋วอันนี้กดผิด <laughs> นะครับ เนี่ยครับสุดยอดจริงๆนะฮะต้องบอกว่าโปรแกรมนี่คือแบบอือหือ สุด ใช่ครับเป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับ iOS หรือ Mac เท่านั้นถ้า Google นะครับก็แนะนำเอ่อ โอ บี เอส น่าจะอยู่คือผมมาสังเกตหลายทีแล้วว่าทำไมผมใช้ โอ บี เอส Live แล้วเนี่ยมัน มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันกระตุกบ่อยมากอย่างล่าสุดเนี่ยไลฟ์ล่าสุดเนี่ยโอ้โหคอนเทนต์ดีมากนะ คนดูร้อยกว่าวิวอะครับคนดูลูกกระตานี่ร้อยกว่าแต่พอมันสะดุดกระตุกปั๊บเนี่ยคนดูหายจากผมไปเลยผมรู้สึก fail อะเฮ้ยคือเรากำลังไลฟ์มาดีๆทำไมโปรแกรมแม่งไม่ไม่เสถียรวะ ผมก็เลยพยายามหาครับ นี่ผมไปเจอฝรั่งคนหนึ่งนะใน YouTube สอนเรื่องนี้อะไรคือ Ecamm Live นะครับ ผมก็เข้าไปดูครับแล้วผมแบบเฮ้ยทึ่งอะ แต่ไม่คิดว่าโปรแกรมฟรีอะ free trial เนี่ยได้สิบห้าวันแรกเนี่ยขนาดของฟรีเนี่ย ยังแบบ ใช้ดาการได้ขนาดนี้ไม่ต้องกลัวผมซื้อโปรแน่นอนนะครับเดือนละเจ็ดร้อยเพราะผมจะได้ใช้ประโยชน์จากมันสูงสุดแน่ๆนะครับเข่าดีนะครับเข่าไม่ดีแล้วนะครับ เข่าไม่ดีแล้วช่วงนี้นะครับอ่านี่นะครับ นี่น้องอุ้มนะครับบอกโอป้ามากนะครับพี่ละละนาครับบอกว่าหน้าหล่อๆนะฮะ นะฮะถึงแม้ว่ามันจะเป็นคำชมที่ไม่ค่อยจริงใจสักเท่าไหร่เพราะผมบังคับให้ทุกคนพูดนะครับแต่ผมก็จะอิ่มเอมกับมันนะ นะครับสนุกมากๆเลยดูสิครับเนี่ย นะครับ อ่าเนี่ยฮะผมตั้งสูงยาวเข่าดีนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ สุดยอดมากๆนะครับเจ๋งจริงๆนี่ผมศึกษามันมาสองวันนะครับเราก็ตั้งนั่งตั้งค่ามันมาหนึ่งวันเนี่ยไม่คิดว่ามันจะแบบ เจ๋งขนาดนี้สวัสดีพี่ก้อยคอสเมติกพิชิตเงินล้านนะครับ นะฮะนี่เห็นไหมฮะโอ้โห คอมเมนต์เนี่ยขึ้นมาแบบ สุดจริงๆ ชอบมากๆเลยนะครับอันนี้ก็อาจจะตรงเวลางานของใครบางคนนะแล้วก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าผมอยากจะ ผมอยากจะแค่ ทดสอบระบบให้ดูภาพชัดเสียงชัดเอากราฟิกขึ้นหน้าจอได้ จบแล้วครับนี่คือโปรแกรมนี่คือโปรแกรมที่ เป็นแอปพลิเคชันเนาะเป็นโปรแกรมไลฟ์ที่ผมจะต้อง โอ้โห ใช้ตลอดไปแน่นอนนะครับชอบมากๆแค่เห็นนี่ก็ว้าวแล้วครับไม่น่าเชื่อนะฮะอ่ะอันนี้เขาบอกมี sound effect ด้วย นะครับมี sound effect ให้ด้วยนะครับ นะฮะโอเคนะครับก็ สนุกสนานกันไปเจอเครื่องมือใหม่ดีๆก็มาบอกกันนะครับสำหรับเราพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนาะเพราะว่า เราอยู่ในโลกยุคนี้ต้องตาม เทคโนโลยีให้มันทันนะครับเพราะว่า หนึ่งวันเนี่ยที่มันผ่านไปใช่ไหมครับบนโลกใบนี้มันมี อะไรที่ พัฒนาขึ้นเนี่ยในทุกๆวัน นะครับมันไม่มีหรอกที่ดีที่สุด เพราะที่ดีที่สุดในวันนี้มันก็จะถูกพัฒนาต่อไปจนกลายเป็นดีที่สุดกว่าดีที่สุดกว่าดีที่สุดกว่าดีที่สุดที่สุด นะครับ มันเหมือนตัวเราเลยครับ เราเคยบอกว่าเราเราเราดีได้สุดๆละเราทำได้สุดๆแค่นี้ละ อย่าพูดแบบนั้นกับตัวเองครับ เพราะผ่านไปหนึ่งวัน เราโตขึ้นในทุกๆวินาทียิ่งถ้าเป็นคนที่ตั้งใจพัฒนาตัวเองนะครับทุกๆวินาทีเนี่ยมันเกิดการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตเราได้เสมอแต่ต้องเป็นในทางที่ดีขึ้นนะนะครับ เพราะฉะนั้นในอนาคตเนี่ยเราดีได้มากกว่านี้อย่าจำกัด ข้อจำกัดของตัวเองอะว่าแบบ นี่คือดีที่สุดของฉันละ บางทีความเหนื่อย ความท้อความล้าปัญหาอุปสรรคเนี่ย มันมากดทับ นะครับ สมองของเราให้เราไม่คิดว่าแบบ เราดีได้เท่านี้แต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ เราสามารถดีได้มากกว่านี้ สาวก iPhone สามสาวก Apple จำได้ไหมครับ ผมเนี่ยใช้ตั้งแต่ iPhone สอง ที่ข้างหน้าเป็นสีดำข้างหลังเป็นสีเงินนะฮะแล้วซื้อจากออสเตรเลียมาด้วยตอนนั้นยังเป็นสจวตอยู่ เข้ามาเนี่ยยังต้องมา jailbreak อีกนะครับเพื่อให้ใช้การได้ ตอนนั้นเราก็ว่าสุดละโหเทคโนโลยีของ Apple เทคโนโลยีของ Mac iPhone นี่มันสุดละ โอ้โห จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับสิบกว่าปีดูครับ ดูการพัฒนา มันพัฒนาขึ้นไปได้แบบสุดยอดกว่านี้อีกนะครับ มันมันก็ไม่ต่างอะไรกับชีวิตของเราครับ ที่เราจะนะครับ พัฒนาตัวเองในทุกๆวัน วันนี้เราอาจจะเป็นแค่เลเวลหนึ่งนะครับ เราอาจจะเป็น iPhone รุ่นแรกก็ได้นะครับ จากนี้อีก ห้า ปี เราจะอัพเวลตัวเองให้กลายมาเป็นสุดยอดคนได้มากกว่านี้อีกนะครับ แล้วเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเขาก็มา support ให้คนที่ลงมือทำจริงๆ ความรู้ทั้งหมดนี่นะครับ ผมเพิ่งเจอคลิปที่สอน Ecamm Live เนี่ยเมื่อ สอง วันที่แล้วเอง แล้วผมสนใจเวลาผมสนใจแล้วผมจะศึกษาอยู่อยู่แต่กับมันครับ เข้า YouTube เนี่ยนะครับก็จะก็จะไปดูแต่แบบแม่งเทคนิค Ecamm Live คนไทยก็มีรีวิวบ้างนะครับ ฝรั่งก็มีรีวิวเยอะ ส่วนใหญ่ผมก็ฟังฝรั่งนะครับ ที่สำคัญคือพอซื้อโปรแกรมนี้แล้ว Ecamm Live เนี่ยนะครับเขาจะมี tutorial ให้นั่นก็คือสอนวิธีการใช้ แต่ผมยังไม่ได้ซื้อนะ อันนี้ผมใช้แบบฟรีอยู่ สิบห้า วันนะครับ มันจะมีบทเรียนสอนหมดเลย คือเหมือนแบบสอนให้ใช้งาน แล้วผมลองเอามาใช้กับตัวเองครับ นี่ขนาดยังไม่มีใครสอนนะ ยังไม่ได้เรียนอะไรผมรู้สึกมันใช้งานง่ายมาก แล้วมัน flexible กับตัวเรามากเลยนะครับ อันนี้คือจากประสบการณ์ที่ผ่านทั้ง โอ บี เอส แล้วก็ผ่านทั้ง Wirecast มาแล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยใช้ โอ บี เอส ก็กระตุก ใช้ Wirecast นี่ชอบมาก แต่ Wirecast เนี่ยมันเป็นโปรแกรม license ต้องซื้อทีแบบหลายหมื่น ผมใช้แบบที่เขา crack มาให้ ซึ่งมันก็พอหมดเวลามันก็ใช้ต่อไม่ได้ ก็แสวงหานะครับ กลับไปใช้ โอ บี เอส บ้าง ก็ยังรู้สึกถึงความไม่เสถียรอยู่เหมือนเดิม ก็เพิ่งไปเจอฝรั่งคนนึงนี่แหละที่บอกว่า เออเวลาเขาจะไลฟ์เนี่ย คือคือเขาสอนแบบไลฟ์ผ่านกล้องยังไงให้ดูเหมือนรายการทีวีอย่างเงี้ยเขาบอกเขาใช้โปรแกรม โอ บี เอส แต่เขาใช้เอ่อ Windows นะครับ ใช้ Google ในการที่เป็นระบบ process ที่ที่ run โอ บี เอส เพราะเขาบอกว่า Mac ไม่ได้รองรับ โอ บี เอส สักเท่าไหร่ หรือคนที่หรือเจ้าโปรแกรม โอ บี เอส เนี่ยมันเป็นมันเป็นมันเป็นเครือข่ายพี่น้องกับทาง Google นะครับ เพราะฉะนั้นมันออกแบบมาซึ่งกันและกัน มันอาจมันเลยอาจจะไม่เสถียรสำหรับ Mac หรือตระกูล Apple สักเท่าไหร่ จนผมมาเจอ Ecamm Live นี่แหละ พอเขาบอกว่า Special เฉพาะ Apple เฉพาะ Mac เท่านั้น ผมก็เลยลอง แล้วปรากฏว่าประทับใจมาก ใช้ไมค์ไหนครับ ใช้ครับนี่ครับ ไมค์อยู่นี่ฮะ Boya ห้าร้อยหกสิบ บาท อัดคลิปก็ใช้ไมค์นี้ครับ ไลฟ์ก็ใช้ไมค์นี้ครับ สารพัดประโยชน์ ห้าร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับนะครับ จะเทพจะเจ๋งจะเก่งไม่ต้องใช้ของแพงครับ อยู่ที่คอนเทนต์อยู่ที่เนื้อหาที่เราให้คนนะครับ นี่ครับ อุปกรณ์ไม่ไม่ต้องแพงเลยฮะนะครับ นี่ครับติดไว้ตรงประมาณนี้ฮะ นะครับ สุดยอดมากๆเลยนะครับโอ้โหแบบต้องบอกว่าต้องบอกว่าหลงรักมากๆอันนี้ก็มารีวิวนะครับทดสอบให้ฟังนะครับแล้วก็สำหรับคนที่ จะได้เรียนในคอร์สสิบเจ็ดวิชามารเดี๋ยว เร็วๆนี้แหละจะได้เจอกับผมแน่นอนนะครับในสำหรับคอร์สของการปิดการขาย สร้าง story ให้กับสินค้าแล้วก็ปั้นแม่ทีมใช้ green screen ได้ไหมใช้ได้ครับแม่ออยแต่ว่าผมอะเนี่ยครับตอบคำถามนี้นะครับใช้ green screen ได้ไหมใช้ได้ครับมันมีปุ่มเป็นมันมีปุ่มทำ green screen อยู่แต่ว่าผมยังไม่ได้ set up green screen ด้านหลังแล้วก็ยังไม่ได้ลองเวอร์ชันนี้ที่สำคัญคือโหมด green screen ของเขานะครับตอนนี้หน้าจอทุกคนเห็นผมใช่ไหม นะครับแต่หน้าจอจริงๆของผมเนี่ยผมจะมีอีกประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกหน้าต่าง หน้าต่างที่หนึ่งเป็นหน้าต่างที่มอนิเตอร์เสียงกับภาพหน้าต่างที่สองเป็นหน้าต่างที่มอนิเตอร์ scene ภาพที่ออกเราจะตั้งไว้กี่จอสลับกันหน้าต่างที่สามคือหน้าต่างคอมเมนต์ที่ผมลากดึงเข้ามาแบบนี้หน้าต่างที่สี่คือหน้าต่างที่เป็นโลโก้ ของผมกับ กับไอ้ คิว อาร์ code ตัวนี้ว่ามันเป็นรูปผมใส่อะไรขึ้นไปบ้างหน้าต่างที่ห้าเป็น Sound Effect หน้าต่างที่หกเป็นเรื่องของ Green Screen แล้ว Green Screen ของ Ecamm Live นี่นะครับมีรูป background ข้างหลังสวยๆมาให้เต็มหมดเราจะเอารูปภูเขาทะเลท้องฟ้าเขามี support เราเต็มที่แหละเพียงแต่เราต้อง set up Green Screen ด้านหลังผมยังไม่ได้ set up เท่านั้นเองเดี๋ยวรอบหน้านะครับจะมาทดสอบนะครับ Green Screen จาก Ecamm Live กันดูยังไม่เคยเหมือนกันยังไม่เคยเหมือนกันนะครับ รองรับ Mac รุ่นเก่าได้แค่ไหนอันนี้ไม่แน่ใจเลยครับ แต่ Mac iMac ของผมนี่ก็ซื้อมาสองปีแล้วนะ คือมันจะให้อัพเวอร์ชัน ของมันผมอัพมาเรื่อยๆนะครับ แต่ต้องเป็น MacBook Pro ขึ้นไปนะครับ MacBook Air เนี่ยไม่รองรับ ผมเคยใช้ Mac Air ของผมใช้ โอ บี เอส Live เนี่ยโอ้โห delay ประมาณ ห้าหก นาทีอ่ะคือพูดไปแล้วอีก ห้าหก นาทีอ่ะถึงจะไปโชว์ที่หน้าจอของคนดูครับไม่เสถียรเลยถ้าเป็น Mac Air นะครับแต่ถ้าเป็น Mac Pro ขึ้นไปหรือ iMac ตอนนี้ผมไลฟ์โดยใช้ iMac นะครับ iMac เวอร์ชันต่ำสุดนี่แหละที่ผมซื้อมาตอนนั้นเอามาสอนตัวแทนนะครับเพราะนั้นเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือ ที่ดีมากนะครับไลฟ์ดีมาก นะครับ รู้สึกถึงพลังมากตอนนี้ก็มอนิเตอร์หน้าจอเหมือนรายการทีวีเลยนะฮะโอ้คอมเมนต์เข้าทางนี้เดี๋ยวลากคอมเมนต์มานะครับเดี๋ยวจะเติมโลโก้เข้าไปเติมรูปเข้าไปมีเสียง Sound Effect เปลี่ยนเปลี่ยนฉากนะครับมี set up green screen แล้วตรงนี้หน้าจอมีบอกหมดเลยว่าตอนนี้คนดูอยู่ทั้งหมด ยี่สิบหก คนกดไลค์ ยี่สิบสอง กดหัวใจ สองร้อยหกสิบสาม นะครับกดร้องไห้ ยี่สิบสอง กดว้าว สาม นี่ครับมันละเอียดมากๆไลฟ์ไปกี่นาทีแล้วแบบ Full เอช ดี ที่สำคัญคือความละเอียดของมันเนี่ยนะครับ ตั้งได้ถึง หนึ่งพันแปดสิบ ปกติเราไลฟ์ใน Facebook นะครับต่อให้เราใช้อุปกรณ์ดีขนาดไหนยกเว้นกล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรือ mirrorless นะครับถ้ามันเป็นกล้องมือถือต่อให้มันเป็นกล้องวิดีโอระดับ โฟร์ เค หรือ หนึ่งพันแปดสิบ ก็ตามเนี่ยเวลามันอัพขึ้นไปใน YouTube เนี่ยมันจะลดเหลือแค่ เจ็ดร้อยยี่สิบ แต่เท่าที่ผมฟังฝรั่งมา เท่าที่ผมฟังฝรั่งมา Ecamm Live เนี่ยสามารถทำให้ภาพในในที่มันโชว์ทุกท่านอยู่ตอนนี้ภาพคมไหมครับ มันจะโชว์ในใน ในความละเอียดที่ หนึ่งพันแปดสิบ ที่ทุกคนกำลังเห็นผมไลฟ์อยู่ นะครับ ดีมากๆนะครับสุดยอดสุดยอดจริงๆนะครับตระกูล Mac ครับ นะฮะ ใครมีนะครับแล้วรู้สึกว่าเอ่อ โอ บี เอส มันไม่ค่อยเสถียร มันเจออีกหนึ่งเครื่องมือแล้ว Ecamm Live นะครับ E C A M M Live นะครับ คืออลังการงานดาวล้านดวงมากๆนะครับ นี่ครับ นะฮะนี่ตอนนี้มีคนกดหัวใจเพิ่มขึ้นขึ้นอีกแล้วหน้าจอนะฮะ คือ สุดจริงๆ Android ก็ใช้ได้ไหมคะลองดูครับผมไม่แน่ใจถ้า Android ผมน่าจะแนะนำ โอ บี เอส มากกว่า นะครับเพราะว่าผมก็ดูไอ้ฝรั่งคนนี้แหละที่มันสอนที่มันสอนใช้ Ecamm Live เนี่ยมันบอกว่า มันต้องใช้โปรแกรมนี้กับ Mac เพราะว่า โอ บี เอส เนี่ยเขาสร้างมาเพื่อ ให้มันเสถียรกับ Google มากกว่า Google ก็ก็คือพวกตระกูล Windows นะครับนะฮะเพราะนั้น Windows ใช้กับ โอ บี เอส นะครับส่วน Wirecast เนี่ยได้ทั้งคู่ Wirecast ตอนนั้นเนี่ยที่ใช้กับ iMac ของผมนี่ก็ work นะ เพียงแต่มันแพงมากนะครับมันแพงมากคือมันซื้อขาดนี่ประมาณหลายหมื่นมากเลยเช่าต่อปีก็หลัก แปดพัน เก้าพัน หมื่นนึงอะแต่นี่คือแบบ เดือนละประมาณ หกเจ็ดร้อย ผมถือว่ารับได้ถ้าซื้อโปรนะนะครับลองดู ลองดูนะครับ ก็ไม่แน่นะคือผมไม่มีอุปกรณ์ที่มันเป็น Windows ให้ลองเลยลองลองไปโหลด Ecamm Live แล้วลองเล่นใน Windows ดูก็ได้เผื่อมันอาจจะ work นะครับอันนี้คือผมก็ฟังฝรั่งมาอีกทีนะ ไอ้ work ไม่ work เนี่ยมันต้องไปลองเองแต่ผมไม่มีเครื่อง Windows ให้ลองนะครับผมมีแต่โปรแกรมที่เป็น Mac ผมก็เลยลองด้วยไลฟ์นี้นะครับอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นนะครับนี่นะครับอ่ะพี่ปุ้มมานะฮะเอาพี่ปุ้มขึ้นหน่อยนะโชว์หน้าสวยๆนิดนึงนะฮะ นะครับนี่ฮะ นะครับ นี่นะฮะอ่ะ ใคร นะครับ รูป branding ไม่ดีไม่ให้ขึ้นจอนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ไลฟ์นี้ด้วยนะครับแล้วก็ add ไลน์ ในด้านจอซ้ายมือของทุกท่านนะครับ คิว อาร์ Code ตัวนี้สแกนมา มันจะเข้า ไลน์ Official ของผมนะครับแล้วไปพิมพ์คำว่า e-book ผมจะแจก e-book ฟรีนะครับขอรุ่นเครื่องผมนะครับผมเป็น iMac ตัวต่ำสุดเลยครับ ซื้อมา ห้าหมื่น กว่าบาทเมื่อสองปีที่แล้ว นะครับ เกี่ยวกับ Mac เครื่องนี้เดี๋ยวดูให้เลยนะ เวอร์ชัน ของผมเป็น iMac ยี่สิบเอ็ด นิ้วครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับสามกิกนะครับ Quad Core นะครับ Intel สิบห้า นะครับแปด กิกะไบต์ นะครับ นะครับ แรมแปดกิกครับ Quad Core Intel Core ไอ ห้า นะครับ แล้วก็จอเป็น Retina โฟร์ เค ยี่สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วคือตัวถูกสุด ผมพูดได้เลย เดินเข้าไปใครอยากได้ iMac เดินเข้าไปบอกเขาเอาตัวถูกสุดนะครับ แต่ถูกสุดมันก็ประมาณ ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะ ห้าหมื่น กว่าบาทมันแต่มันยังถูกกว่า MacBook Pro ด้วยนะ MacBook Pro มัน หกหมื่น กว่านะครับ แล้วตัวนี้ผมซื้อมาประมาณสัก สอง ปีละ ตั้งแต่ตอนนั้นยังยังมีสอนออนไลน์ให้ตัวแทนอยู่ ก็จะใช้โปรแกรมตอนนั้นใช้ โอ บี เอส กับ Wirecast ในการสอนนะครับ แต่นี่เป็นโปรแกรมใหม่ นะครับ โอเคนะครับ หอมปากหอมคอรีวิวให้ดูนะครับสำหรับ คนที่อ่าพี่พรนางฟ้ามาแล้วเอาพี่พรขึ้นจอนี้นิดนึงนะฮะ นี่นะครับพี่พรนางฟ้ามาแล้ว ก็มา รีวิวให้ดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ โปรแกรมนะครับ เครื่องมือดีๆสำหรับคนที่อยากจะอยู่บ้านออนไลน์นะครับทำออนไลน์นะครับ ในตอนนี้นะครับไลฟ์ขายของก็ได้ไลฟ์อะไรก็ได้มันจะมีลูกเล่นที่เราเล่นกับลูกค้าได้ครับ แบบนี้ฮะนะมาทันสดด้วยนะครับเออขอบคุณครับพี่พรเนี่ยฮะ นะครับ นะครับอ่ะก็ลองดูนะครับ ไม่รู้อะไรอาจารย์กูกับอาจารย์ยูยังเป็นเพื่อนเราเสมอนะครับ ในนั้นมีความรู้ฟรีดีๆเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดอยากรู้อะไรผมก็ search ในนั้นนะครับ แล้วก็จนไปเจอเครื่องมือดีๆอย่าง Ecamm Live เนี่ยแหละ ก็เลยจะเอามาลอง แล้วเดี๋ยวจะใช้จริงนะครับ คนที่จะเรียน สิบเจ็ด วิชามารกับผม คุณจะได้ดูผมผ่าน โปรแกรมนี้นะครับ แล้วต้องบอกว่ามีอะไรดีๆ แน่นอนนะครับ ทั้งเนื้อหาวิชา นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นจอขีดขีดเขียนเขียนให้ดู นะครับ เรียนกันแบบอยู่ที่บ้านได้ความรู้ได้สาระกันเต็มๆ อย่าลืมนะครับ สำหรับคนใหม่คนที่เอ๊ะสิบเจ็ด วิชามารคืออะไร ลองทักติดต่อ กับเนี่ยครับลูกๆของผมแม่ทีมของผมที่เขาอยู่ในเนี้ยนะครับ ให้เขาพาเข้าฟังนะครับ ว่าคอร์สสิบเจ็ด วิชามารที่กำลังจะเกิดขึ้นเลยนะครับ ก็คือ ปิดการขายครับ Storytelling ครับ เล่าบรรยายสินค้ายังไงให้ลูกลูกค้าเกิดอารมณ์ร่วมแล้วก็ซื้อนะครับ ปิดการขายยังไงแล้วก็สุดท้ายสร้างแม่ทีม ปั้นแม่ทีมให้มีรายได้เป็นล้านเนี่ย เทคนิคการดูแลทีมทำยังไง เจอกับผมใน สาม episode สุดท้ายสำหรับ สิบเจ็ด วิชามารแล้วผมก็จะไลฟ์ผ่านโปรแกรม Ecamm Live แบบนี้ให้เจอกับทุกๆคนแน่นอน เอาละครับ วันนี้หอมปากหอมคอมาทักทายกันเล่นๆนะครับ ให้ทุกคนหายคิดถึงนะครับ แล้วผมก็หายคิดถึงทุกคนเช่นเดียวกันกับโปรแกรมดีๆ แบบนี้ ใครสาย Mac ใครสาย Apple นะครับ แล้วรู้สึกว่า โอ บี เอส มันไม่เสถียรสักเท่าไหร่ก็แนะนำนะครับ Ecamm Live แบบนี้นี่เองอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับเพจ Boss โอมปั้นแม่ทีมเงินล้านนะครับ YouTube Channel ชื่อเดียวกันเลย Boss โอมปั้นแม่ทีมเงินล้านนะครับ ด้านซ้ายที่มี คิว อาร์ Code อยู่สแกนมาครับ นี่คือ Line Official Account ของผมนะครับ แล้วพิมพ์คำว่า e-book เดี๋ยวผมจะแจก e-book เล่มที่อยู่บนหน้าจอนี่แหละ สร้างตนจนโลกตะลึงนะครับออนไลน์ Personal Branding ฟรี แจกฟรีเอาไปนั่งอ่านกันเลย แล้วก็สร้างเงินล้านจากเนื้อหาเรื่องนี้นะครับ ก็ฝากติดตามทุกๆ สื่อทุกๆ ช่องทางเลยจะได้ไม่พลาดทุกๆ การสื่อสารจากผมมีคลิปอะไรดีๆ แนวทางในการสร้างคอนเทนต์แล้วก็เทคนิคในการทำคลิปดีๆ ก็อยู่ใน เฟซในเพจแล้วก็ใน YouTube Channel ครับ ติดตามกันได้วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ